อาตมาก็ทุกวันนี้เนี่ยมีชีวิต วิ่งไล่เวลา เมื่อกี้นี้ทำสถิติในชีวิต ออกกำลังกายโยคะเสร็จ บอกว่าเหลือ20 นาที ให้ยา ต้องโกนหัว ต้องอาบน้ำ อาบน้ำนี่อาตมาต้องสปาด้วยนะ เดี๋ยวนี้ต้องสปาด้วย20 นาทีต้องทำให้เสร็จภายใน15 นาทีทั้งโกนหัวทั้งสปาทั้งอาบน้ำขัดสีชวีวันให้เสร็จ ทำสถิติได้ทันมาทันเวลา เหลืออยู่อีก3 นาทีมาถึงนี่ โอ้โหเพราะงั้น มันไม่เกลี้ยงสักหน่อยก็อย่าว่ากัน พอลงมาท่าน หนักแน่นก็บอกได้แผลหลายแผลนี่หัวบอกอ้าวก็มันก็ต้องได้ แผลเผลอ ก็โกนไม่ถึง10 นาทีก็เสร็จไม่ถึงโกนไม่ถึง5 นาที6 5 นาทีมั้งโกนหัววันนี้ โกนหัว5 นาทีเสร็จ สถิติที่โอ้โห กินเนสบุ๊กน่าจะเอาไปบันทึกเลย พลุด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 ไล่ล่าเวลาโอ้ อาตมามันเป็นยังไงทุกวันนี้นะ ก็ไม่รู้จะทำไงก็ว่าไป นะ ดีใจที่เราเองเรารู้ว่าเราจะทำกรรมอะไรการงานอะไร ดีใจเป็นคน เรารู้ว่าการงานนี้เป็นประโยชน์การงานนี้เป็นคุณค่าการงานนี้ไม่มีบาปไม่มีโทษ เราก็มีขมันเถอะเราทำเถอะมีแรงไม่เหนื่อยอาตมานึกทราบซึ่งพระเจ้าตรัสว่าเราไม่พักเราไม่เพียร เป็นผู้ที่หลุดพ้นและเป็นผู้ข้ามออกจากสงสารสำเร็จก็คือผู้ไม่พักไม่เพียรเนี่ยอาตมาทราบซึ่งอ๋อชีวิตก็มีแต่เพียรน่ะถ้าไม่พักก็คือเพียรถ้าไม่เพียรก็คือพักพักก็รู้พักรู้เวลาควรพักก็พัก อันสมควรแล้ว สมควรแล้วก็เพียร เราก็ไม่ติดไม่ยึดแม้การนอนการหยุดการอยู่การเล่นการหัวการ อยู่เฉยๆการ ไม่เอาไม่มีกรรมกิริยาไม่มีงานไม่มีกรรมหรือกำลังการงานในสิ่งที่มันได้สร้างสรรค์ได้เป็นประโยชน์ สูญเปล่า ไร้ค่า เรารู้สึกว่าเราได้ใช้เวลา ใช้แรงงาน แล้วก็ได้กระทำงานกระทำกรรมการงาน และเราก็พิจารณาไตร่ตรองการงานนี้เป็นการงานกุศล เป็นงานที่ไม่มีภัยไม่มีโทษ เป็นการงานที่มีคุณค่าประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ไม่ใช่การงานที่เป็นประโยชน์ตนได้ ตนรวย เป็นอะไรเอามาเสพให้แก่ตนเองมาบำเรอตนเองไม่ใช่ ชีวิตร่างกายมนุษย์นี่นะ เชื่อที่สุดเลยอาตมาเชื่อที่สุดเลยว่าชีวิตนี้เนี่ยเราทำดีไว้กับมนุษยชาติ เขาเลี้ยงไว้แน่ ปรปฏิปทาเมชีวิกา ชีวิตเนื่องโดยผู้อื่นเขาเลี้ยงเราไว้แน่เขารักษาเราไว้แน่เจ็บป่วยได้ใครเป็นอะไรที่มันควรจะต้องยังไม่ให้ตายเขาจะพยายามช่วยเราไม่ให้ตาย จะด้วยกตัญญูกตเวทีหรืออยากจะเอาเราไว้ใช้ก็ตาม เขาไม่อยากให้เราตาย หรือจะด้วยความรักความหลงก็ตาม ได้ทั้งนั้น อยากให้เราอยู่อยากไม่ให้เราตายเพราะความรักความหลง อยากให้เราอยู่ไม่อยากให้เราตายเพราะเรามีคุณค่ามีประโยชน์เอาไว้ใช้ หรือแม้รู้ค่ารู้คุณที่แท้จริงว่า ยังไม่ควรตายนะท่านหรืออย่างน้อย ถึงแม้ว่าจะช่วยอะไรไม่ได้ก็เป็น ร่มโพร่มไทรเห็นหน้าเห็นตาอยู่อันนี้เป็นความรู้สึกของมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานมันไม่ค่อยเข้าใจหรอก แต่มีความมนุษย์มีความผูกพัน มีความรู้ค่า ค่าแห่งความชื่นใจเท่านี้มันก็มี ค่าแห่งความชื่นใจมันยังไม่อยาก ให้ตายจาก อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะอาตมามั่นใจในการ มีกรรมดีมีการเสียสละมีการสร้างสรรค์ให้แก่ประโยชน์ให้คนจริงๆทำให้แก่เขาจริงๆเขารู้เขาเห็นไม่ได้ปิดบังและก็ไม่อวดอ้าง ทั้งไม่ปิดบังทั้งไม่ได้อวดอ้างอะไรไม่ทวงบุญคุณอะไรทั้งนั้นแหละ ทำให้ยัง บริสุทธิ์เต็มที่ ผลจะ ตอบสนองหรือผลจะเป็น ถ้าจะเรียกโดยภาษาศัพท์สวยๆก็กตัญญูกตเวที จะผลจะเป็นกตัญญูกตเวทีเองพึ่งกตัญญูกตเวทีได้ อาตมาเชื่อ การพึ่งกตัญญูกตเวทีนี่พึ่งได้ เราทำดียังไม่ได้ดีเพราะเราทำดียังไม่มากพอ ก็ไม่ได้รับการกตัญญูกตเวที เพราะไอ้ทำดียังไม่มากพอนี่ทั้งปัจจุบันนี้ คนเห็นอยู่ แต่นี่ปางเก่าเรามีอีกตั้งเยอะ ทำเท่านี้ทำขนาดนี้คนก็เห็นใครก็เห็น บุญกตัญญูกตเวทีมันก็ยังไม่ตอบแทนเลย เราก็ต้อง เรานึกไม่ออกในอดีตกรรม เวรภัยอันนี้ศาสนาพระพุทธเจ้าท่านมีอดีตกรรมจริงๆนะมีหนี้มีสินมีบาป บวกลบคูณหารกันจริง นะ เพราะงั้นอาตมาจึงเชื่อในกรรม ไม่คิดเลยว่ากรรมเก่าเราจะมีบาปมีเวรมีอะไรเท่าไหร่ไม่คิด ตีซะว่ามันมีเยอะ เพราะงั้น ปัจจุบันนี้ตั้งหน้าตั้งตาทำใหม่ ทำกุศลทำสิ่งที่ดีที่งามให้ดี ไม่ให้ทรมานทรกรรม เบียดเบียนตนเองอายุสั้นอะไรเท่านั้นแหละ